อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุลหรือปีหมู อยากจะรู้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องใดบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุลหรือปีหมู ตอนนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของเอ่อการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการมีครอบครัวใหม่ บางคนอาจจะย้ายบ้านย้ายช่องได้ที่อยู่อาศัยที่ดีหรือใหญ่โตมากกว่าเดิม บางคนอาจจะเปลี่ยนหน้าที่การงานนะครับ หรืออาจจะได้งานในตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าที่สูงกว่าฉะนั้นใน story ในเดือนพฤศจิกายนนี้ story ต่างๆมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยเจอยังไม่เคยพบแต่มันก็มีโอกาสที่ทำให้คุณเอ่อ ไปเจอไปพบแล้วอาจจะได้มิติหรืออาจจะได้เอ่อประสบการณ์ใหม่ๆที่จะต้องเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นเรื่องที่น่าลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้ามองถึงในเรื่องของเนื้องานผมอาจจะบอกว่าคุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องงาน โอกาสที่จะย้ายงานหรือโอกาสที่จะ ได้ไปอยู่ในงานที่มัน ดีกว่าเดิมหรือไกลกว่าเดิมแต่ผลตอบแทนรายได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมันอาจจะดีหรือสูงกว่าเดิมด้วยหรือไม่งานของคุณตอนนี้อาจจะทำงานหลายอย่างทำงานหลายหน้าที่ถ้าคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนอยู่คุณอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะทำโอทำล่วงเวลาเพื่อจะมีรายได้เสริมมากขึ้นหรือไม่ก็มีงานประจำอยู่แล้วแต่ไปหาอาชีพอื่นเสริมเพื่อจะมีผลตอบแทนหรือรายได้เข้ามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าคุณทำ ธุรกิจหรือทำอาชีพส่วนตัว นั่นก็แปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้อง outdoor มากกว่า indoor เพราะว่าการที่คุณ outdoor ไปพบปะลูกค้าไปเจรจาไปดีลกับ คนสำคัญสำคัญเนี่ยการที่คุณ outdoor เนี่ยงานที่คุณดีลที่เจรจาหรือติดต่อไว้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับฉะนั้นทั้งคนทำงานประจำหรือคนทำงานอิสระทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อยู่กับที่ไม่ได้นะครับถึงแม้งานมันจะเยอะงานมันจะมากงานมันจะ อิเล็กเคขาหมดแต่คุณก็ต้องทำมันเพื่อให้จังหวะของงานเนี่ยมันผ่านช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณใช้เวลาแล้วก็สู้กับมันเนี่ยมันจะงอกเงยเห็นผลลัพธ์เห็นความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ พอคุยเรื่องงานแล้วมาโฟกัสเรื่องการเงินดูบ้างถ้าหมายถึงในเรื่องของผลตอบแทนหรือได้ได้จากงานก็ยังเป็นไปได้ปกติอยู่แต่การเงินของคุณตอนนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายคือการเงินยังพอหมุนได้ยังพอหาได้เอามาจับจ่ายใช้สอยกับชีวิตประจำวันกับครอบครัวของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังการบริหารหรือการใช้เงินสักนิดหนึ่งเพราะตำแหน่งของดาวดวงหนึ่งนะครับ <coughs> มันมาล้วงทรัพย์ฉะนั้นก็ต้องระวังคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือคนทั้งรู้จักไม่รู้จักทั้งสนิทก็ไม่สนิทมันมีโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตเราเพื่อจะขอความช่วยเหลือหรืออ้อนวอนให้เราช่วยเหลือในทางใดทางหนึ่งมันก็อยู่ที่ตัวของเราจะวางแผนในเรื่องการเงินให้มากหรือให้น้อยก็ลองดูความเหมาะสมแต่ช่วงนี้ถ้าเป็นผมผมก็จะพยายามระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินกับคนอื่นๆไม่ใช่คนในครอบครัวนะคนอื่นๆที่มันไม่ได้สนิทหรือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องดูความเหมาะสมว่าเราควรจะช่วยหรือไม่ช่วยถ้าช่วยแล้วทำให้เราเดือดร้อนหรือเปล่าแต่ถ้าช่วยไปแล้วไม่ทำให้เดือดร้อนก็ว่ากันไปแต่ถ้าช่วยไปแล้วทำให้เราเดือดร้อนเราต้องไปบากหน้าไปกู้หนี้ยืมสินอันนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะดีนะก็ต้องระมัดระวังการบริหารในเรื่องการเงินให้ดีแต่ขอสรุปว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินยังพอหาได้อยู่แต่ก็ย่องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้มากนะครับส่วนในเรื่องของเอ่อครอบครัวหรือคู่ชีวิตนะครับความรักของคุณผมแบ่งเป็นคนอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่งงานแล้วจดทะเบียนแล้วใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันหรือเอ่อมีลูกมีเต้ากันมาแล้วความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้ก็ยังโอเคอยู่นะถึงแม้ดาวอาจจะดีไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยความสัมพันธ์ในการใช้ชีวิตของคุณกับคู่คุณเนี่ยมันยังเป็นไปได้ด้วยเหตุด้วยผลยังไม่ได้ถือว่ามีเรื่องรุนแรงหรือมีเรื่องหนักหนาสาหัสถึงแม้จะเกิดความไม่เข้าใจกันบ้างแต่มันก็ยังเคลียร์กันได้ยังปรึกษากันได้ยอมถอยนะครับยอมใช้เหตุใช้ผลมากมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณยังสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ผมเลยมองว่ายังไม่ได้มีเหตุ ที่จะมีปัญหาความรุนแรงจนทำให้เกิดการหย่าร้างหรือการแยกทางกันหรือเลิกร้างกันไป อันนี้จะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนกลุ่มของคนกลุ่มที่สองคือกลุ่มของคนโสด หรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งหรือเปิดใจมาแล้ว แต่ยังเป็น สิ่งที่กำลังดูกำลังทดสอบกำลังเปิดใจกำลังสร้างคะแนนอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ก็ยังถือว่าลงตัวอยู่ ยังไม่ได้มีเหตุถึงแม้อาจจะมีตัวเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่งแต่ตัวเลือกตรงนั้นอาจจะใช่คนที่ดีหรือคนที่พร้อมก็ต้องดูว่าแต่ละคนมีสเปคมีความรู้สึกมีทัศนคติใกล้เคียงกับเราหรือเปล่านะครับถ้ามันดูแล้วมันมีตัวเลือกเยอะแล้วก็มีสเปคไหนที่เอ่อเราโอเคที่สุดก็เราก็เลือกตรงนั้นนะครับเพราะว่าการอยู่ด้วยกันมันก็ต้องเอ่อดูองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ขอสรุปว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณโฟกัสอยู่ยังเป็นความสัมพันธ์ใน มิติที่ดียังไม่ได้มีเหตุหรือมีเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาการจบกันไปหรือเลิกกันไปหย่าร้างกันไปปัญหานี้จะยังไม่มีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกตัวเลือกอาจจะมีเยอะก็ดูความเหมาะสมแล้วกันว่าจะเลือกคนไหนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าพ้นกลางเดือนไปแล้วเนี่ยดาวโชคลาภพอจะมีเพราะว่าดาวโชคลาภจะมาทับตัวเราแสดงว่าโอกาสที่เราจะมีโชคมีลาภหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะครับหรือจะมีโอกาสที่จะได้ เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องพินัยกรรมมรดกหรือที่ดินถ้าเราไม่มีมรดกหรือพินัยกรรมเราก็อาจจะได้ค่านายหน้าได้คอมมิชชั่นได้โบนัสได้เงินรางวัลต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งโชคลาภไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงดวงหรือซื้อหวยเพียงเท่านั้นแต่โชคลาภก็อาจจะหมายถึงในเรื่องอื่นๆก็ได้เช่นได้เงินจากคนที่อยู่ไกลได้เงินจากการเป็นนายหน้าได้เงินจากรางวัลการแข่งขันต่างๆนะครับ หรือแม้มีโอกาสที่จะได้โบนัสได้ incentive หรือได้คอมมิชชั่นมาเพิ่มมาเสริมในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในช่วงนี้เป็นเรื่องอะไรก็ต้องเอ่อกังวลใจสำหรับคนที่มี ญาติผู้ใหญ่หมายถึงญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนแก่คนเฒ่าในบ้านหรือคนชราหรือคนป่วยนะครับที่อยู่ในครอบครัวเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือเรื่องสุขภาพเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาสะสมเรื้อรังแต่เวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่ใกล้ท่านนะครับก็ต้องมีคนดูแลนะครับแล้วก็คนคอยเอ่อแจ้งเราเวลาเกิดเรื่องเกิดราวเราก็จะได้ แก้ไขปัญหาหรืออย่างน้อยก็สามารถที่จะส่งถึงมือหมอได้ทันท่วงทีนะครับก็จะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องนี้แต่อย่างใดช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอย่าเพิ่งเซ็นสัญญาหรือตกลงใดๆกับใครก็แล้วแต่ถึงแม้จะมีใคร มีข้อตกลงกับเราแต่ก็ไม่ได้บอกว่าข้อตกลงตรงนั้นจะใช่จะชัวร์จะแน่นอนเพราะว่ามันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนในเรื่องของตรงนี้ไปได้ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งมั่นใจว่าการเจรจาการเซ็นสัญญาในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมผมมั่นใจว่าหลังพ้นกลางเดือนไปแล้วมันน่าจะดีกว่าในช่วงนี้อย่างแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะตรวจดวงชะตาแบบสดๆแบบเจาะลึกสามารถโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้กดมาที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่า <coughs> คำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องในระดับมืออาชีพนะครับ สุดท้ายนี้หากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ